สยามคลินิกสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ อาจารย์เอมจะพาไปดูวิธีการทำตัว Oxy Air เจ้าเครื่องนี้เลยค่ะ เป็นเครื่องนวัตกรรมการรักษาหลุมสิวแบบไร้แผลไร้มีดนั่นเองค่ะ เป็นเครื่องเทคโนโลยีจากประเทศเกาหลีเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาดูการทำตัว Oxy Air นะคะผ่าตัดเลาะหลุมสิวแบบไร้แผลไร้มีดกันค่ะและนี่ก็เป็นขั้นตอนแรกนะคะเป็นการทำความสะอาดผิวหน้าด้วยตัว cleansing นิ้วนะคะเราจะทำความสะอาดผิวหน้าให้ลูกค้านะคะเป็นการนวดหน้าอย่างล้ำลึกด้วยนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวพี่แพรรี่ก็จะนวดนะคะทั่วใบหน้าเลยนะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นขั้นตอนที่2นะคะหลังจากที่เราทำความสะอาดผิวหน้าด้วย cleansing นิ้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาทายาชาให้คุณลูกค้าทั้งหมด40นาทีนะคะน้องเบนขออนุญาตอธิบายในส่วนของยาชานิดนึงค่ะยาชาของเรานะคะเป็นยาชาเกรดพรีเมียมนำเข้าจากประเทศเกาหลีโดยตรงเลยนะคะผสมสารบำรุงและคอลลาเจนในตัวนะคะเพื่อลดอาการแพ้นะคะสามารถแปะได้นาน 1-2 ชั่วโมงโดยไม่มีอันตรายใดๆนะคะ แล้วก็ยาชาของเรานะคะเป็นยาชาที่เกรดพรีเมียมเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการแปะยาชากันค่ะ ค่ะก็จะแปะทั่วหน้าเลยนะคะทิ้งไว้ประมาณ40นาทีนะคะ ค่ะและนี่เราก็แปะยาชาครบ40นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวพนักงานของเราก็จะ ทำการคลีนหน้าแล้วนะคะ ทำการทำความสะอาดผิวหน้าด้วยตัวสำลีเย็นนะคะ โอเคค่ะ
สยามคลินิกสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ อาจารย์เอมจะพาไปพบกับนะคะ คุณลูกค้าค่ะกำลังจะทำโปรแกรม Oxy Air ค่ะ เป็นการผ่าตัดหลุมสิวแบบไร้แผลไร้มีดนั่นเองเป็นนวัตกรรมของแท้จากประเทศเกาหลีค่ะ เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขั้นตอนที่1ค่ะ ลูกค้านะคะจะต้องทำการแปะยาชานะคะ เป็นเวลา 30-40 นาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อป้องกันไม่ให้หน้าเราเจ็บนั่นเองนะคะ ก็เราหลังจาก แปะยาชาหน้านะคะ ประมาณสัก 40 นาทีก็เข้าสู่ขั้นตอนการทำ Oxy Air ขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาสู่ขั้นตอนที่2ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเจ้าเครื่อง Oxy Air นั้นหน้าตาเป็นยังไงค่ะ มาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวอาจารย์อธิบายนะคะ ก็ตัวนี้ค่ะเป็นเทคโนโลยี Oxy Air จากประเทศเกาหลีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นตอนที่มันปล่อยตัว oxygen ออกมานะคะ ซึ่งตัว oxygen เนี่ยจะผ่านอนูของปลายเข็มเล็กๆนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นตัวตัดตัวหลุมสิวหรือทำให้รูขุมขนตื้นขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ชิดหน้าหน่อยค่ะ ก็อาจารย์ก็เทสเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูค่ะ ก็คือว่าเวลาที่เราปล่อยตัวอนูของ oxygen นะคะ ก็ตัว oxygen ก็จะเข้าไปบริเวณใต้ชั้นผิวหนังนะคะ โดยที่ต้องปิดตานะคะ เพื่อป้องกันตัว oxygen ไม่ให้มันวิ่งเข้าไปที่ตานั่นเองนะคะ ขออนุญาตเอียงหน้านิดนึงค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ นิดเดียวค่ะนะคะ
ขออนุญาตบล็อกนะคะ ขออนุญาตบล็อกนะคะ
ตัว oxygen ก็ขึ้นอยู่กับตัว ร่างแหนะคะ หรือบริเวณหลุมสิวต่างๆนะคะ ถ้ามีเยอะมันก็จะวิ่งกระจายเป็นร่างแหชัดเจนเลยค่ะ นะคะ เห็นไหมคะว่า หลังจากแปะยาชาแล้ว คุณลูกค้าแทบจะไม่รู้สึกเจ็บเลยนะ
เจ็บไหมคะคุณลูกค้า
ไม่เจ็บเลยค่ะ
นิดนึงนะคะ ขออนุญาตบล็อกนิดอีกนิดนึงอีกนิดนึง
นะคะ อันนี้นะคะเราก็จะทำแบบนี้ค่ะ ไม่จำกัดช็อตแอร์เลยนะคะ ขออนุญาตซับเลือดนิดนึงค่ะ ก็จะเห็นได้เลยค่ะว่าการที่มีตัว oxygen นะคะ มันเข้าไปทุกๆอนูของผิวเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นการรักษาหลุมสิวนะคะ แล้วก็การรักษาทำให้รูขุมขนนะคะ มันตื้นขึ้นเรียบเนียนขึ้นได้อย่างละเอียดอ่อนมากๆนะคะ หลังทำทันทีก็สังเกตได้เลยค่ะว่าผิวไม่ได้มีรอยแดงรอยไหม้แต่อย่างใดนะคะ ซึ่งการทำตัว Oxy Air ด้วยวิธีนวัตกรรม ตัวเครื่อง Oxy Air นี้นะคะ ก็สามารถหลังทำทันทีนะคะ ลูกค้าก็สามารถออกแดดได้นะคะ ซึ่งจะต่างกับการรักษาหลุมสิวบางประเภทที่จะเป็นพวกเลเซอร์ ซึ่งเลเซอร์ก็จะต้องเว้นการออกแดดอาทิตย์ถึง2อาทิตย์เลยทีเดียวนะคะ ก็หลังทำค่ะ เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะรู้สึกได้ค่ะว่าหน้าจะบวมขึ้นนะคะ เนื่องด้วยว่าตัว oxygen นะคะ เข้าไปทำปฏิกิริยาด้านในผิวของเรานั่นเองค่ะนะคะ oxygen ช่วยอะไรนะคะ ตัว oxygen ก็จะช่วยทำให้เกิดการกระตุ้นนะคะ การสร้างคอลลาเจนภายในนั่นเองค่ะ นะคะ เป็นการกระตุ้นให้เกิดการผลัดเซลล์นะคะ แล้วก็สร้างเนื้อเยื่อใหม่ขึ้นมาเพื่อทำให้ตัวหลุมสิวตื้นขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าหลังทำเสร็จทั่วหน้าแล้วเป็นยังไงนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะ ก็ได้ทำการทำ Oxy Air เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ สังเกตได้ค่ะ จากใบหน้าก็จะมีอาการบวมเล็กน้อยนะคะ เห็นขาวๆตรงนี้ไหมคะ มาจากตัว oxygen ที่มันวิ่งกระจายไปทั่วหน้าทั้งสองข้างนั่นเองค่ะ หลังจากทำทันทีจะมีอาการบวมอยู่ประมาณ 24-48 ชั่วโมงนะคะ ในส่วนของขาวๆตรงนี้ที่เป็นตัว oxygen นะคะ ก็จะประมาณ 6 ชั่วโมงก็หมดไปแล้วค่ะ แต่ว่าอาการบวมยังคงอยู่ประมาณ 24-48 ชั่วโมงค่ะ หลังทำอาจจะมีอาการปวดระบมตรงบริเวณหน้าแก้มได้เล็กน้อยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะก็คุณพยาบาลกำลังใช้ตัวน้ำเกลือค่ะซับนะคะ บริเวณใบหน้านะคะ เพื่อเป็นการทำความสะอาดอีกทีนึงค่ะ มาสู่ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ เป็นขั้นตอน Cryo Cooling Massage นั่นเองค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณพยาบาลกำลังทำตัว Cryo ให้กับคุณลูกค้าค่ะ จะเห็นได้เลยค่ะว่าจะมีความเย็นๆนะคะ แล้วก็มีแสงสีฟ้านะคะ ก็จะช่วยลดการอักเสบ ลดการบวมนั่นเองค่ะ ขณะที่ทำคุณลูกค้าก็จะรู้สึกผ่อนคลายสบายๆค่ะ จากที่เมื่อกี้นะคะ ได้ทำตัว Oxy Air ไปก็อาจจะมีอาการเจ็บ อาการเจ็บก็จะบรรเทาลงได้เยอะทีเดียวเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณลูกค้าสบายๆไหม
ค่ะ เย็นสบายค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะทำ Cryo Cooling Massage ทั่วหน้านะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการทำ Oxy Air การผ่าตัดหลุมสิวแบบไร้แผลไร้มีดนั่นเองเป็นยังไงบ้างคะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดใช่ไหมคะ ใครก็ตามนะคะที่สนใจสามารถเข้ามาปรึกษากันได้ที่สยามคลินิกเลยค่ะ